เงี้ยว อันนี้คือบักสีดาใส้แดงนะครับ ที่เราแบ่งส่วนหนึ่งมาปลูกใส่กระถางเอาไว้บ้าน มันเป็นหมากแต่น้อย เนื่องจากเราอยากกินนะครับ ปกติมันต้องเด็ดดอกออก เนื่องจากเราอยากกินเราเลยจ่งไว้ ห่อนะครับ หมากใหญ่แล้ว มาเบิ่งกัน รู้สึกว่าสิอยากเน่านะครับ เดี๋ยวไปผ่าเบิ่ง อันนี้ก็เฟิ่นหงมี่มั้ง อันนี้หงเป้าสือทั้งหลัง ทันได้เป็นหมาก เดี๋ยวไปผ่าเบิ่ง เงี้ยว โอ้ยแดงอีหลีวะยาย แดงอีหลีเด้นี่ เออ เข้าท่าเข้าท่า เราก็สิปาดหม้องมันเน่าออก โอ้มันจ่อได้จั่งใดวะ เอาปาดเบิ่งก่อน น่าสิบ่มีหนอนนะ เดี๋ยวซิมเบิ่งว่ามันสิหวานคือเขาว่าบ่ อืม แบบหอมนะครับ ยายชิมบ่ กินในมันสิเป็นไส้ติ่ง แม่นบ่บุ